ไม่ใช่ฉันลืมไม่ไหวแต่ฉันตั้งใจไม่ลืมเธอ ก็เท่านั้นมันยังฝังฉันยังเป็นของเธอ มีแค่เธอหมดทั้งใจ ไม่ใช่ลืมไม่ไหวแต่มันไม่ใช่ใครก็ได้ อยากจะคิดถึงเธอไปจนวันตาย ไม่ใช่ว่าลืมไม่ได้ ไม่ใช่ว่าลืมไม่ไหวแต่ฉันตั้งใจจะ
ตั้งใจจำตียังไงไปดูกันครับผมเพลงนี้หลักๆหนึ่งห้องมีสี่จังหวะนะครับผม hi-hat และ snare จะเป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ bass drum มาจังหวะที่ หนึ่ง จังหวะอะของจังหวะที่ สอง แล้วก็จังหวะที่ สาม จะเป็น three e and ช้าๆดูก่อนนะครับผม one e and a two e and a three e and a four e and a เข้าเพลงดูครับ